เอาละครับคุณสนธิยานพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับช่วงนี้สวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนคุณจิตดีแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้อง ขออภัยท่านผู้ชมที่ ดูอยู่ทาง จานดำหรือจานไทยคมนะครับ
ครับ
ที่สัญญาณของทีนิวเนี่ยไม่สามารถที่จะ รับได้นะครับ
อืม
เราก็พยายามแก้ไขนะครับ ส่งทีมช่างเข้าไปดำเนินการดูแลก็ยังเป็นที่งงๆอยู่นะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยในบรรดาช่องไทยคมทั้งหมดเนี่ยก็มีแต่ช่องของทีนิวนี่แหละครับที่ เกิด อาการผิดพลาดทางเทคนิคอยู่นะครับเพราะนั้นท่านที่รับชมอยู่ทาง เอ็น เอส เอส ซิกซ์ หรือทาง คอมพิวเตอร์นะครับทางเว็บไซต์เนี่ยก็ขอช่วยกันกระจายข่าวนะครับแล้วเรียนกับพี่น้องประชาชน หรือท่านก็ไปติดต่อนะครับกับ เคเบิลทีวีที่อยู่ใกล้บ้านนะครับขอให้รับช่องทีนิวนะครับถ้าพี่น้องประชาชนเรียกร้องไปมากๆนะครับเคเบิลทีวีเหล่านั้นก็ อาจจะรับสัญญาณของทีนิวเพื่อไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนได้ชมต่อ
ค่ะ
ก็กลับมาที่สถานการณ์น้ำนะครับในขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องกลับมาพิจารณาทบทวนจากข้อมูลที่ ทุกฝ่ายกำลังประเมินออกมาแล้วก็คำยืนยันของท่านนายกเนี่ยนะครับว่าในเจ็ดวันนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย อันนี้ก็ผมคิดว่าก็ต้องดูสักนิดนะครับในความหมายที่ท่านนายกว่าคลี่คลายจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ทุกคนประเมินกันว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพมหานครทุกเขตนะครับน้ำจะท่วมกรุงเทพมหานครทุกเขตแล้วก็เป็นการท่วมในระดับตั้งแต่สิบเซนไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนหรือเมตรห้าสิบนะครับ
ครับ
แต่ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับที่ทั้งรองผู้ว่ากทมแล้วก็สบพประเมินออกมาเนี่ยนะครับก็อาจจะคาดว่ามียี่สิบเขต นะครับในกรุงเทพชั้นในที่อาจจะรอดพ้น แต่สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่จริงในขณะนี้นะครับก็คงจะอกสั่นขวัญแขวนกันไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ในเขตกรุงเทพชั้นในนะครับตอนนี้น้ำเริ่ม จ่อแล้วก็โอบล้อมเข้าไปทุกทางนะครับ ใช้คำว่าจากเกิดจากแม่น้ำเจ้าพระยามานะครับฝั่งตะวันออกนะครับพระบรมมหาราชวังเชื่อมโยงไล่ไปทาง เยาวราชนะครับ ตีออกไปก็ ล้อมกันมาแล้วนะครับส่วนทางเหนือนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงมหาลัยเกษตรและวิภาวดีเนี่ยนะครับก็มาถึงสำนักงาน พลังงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับรามอินทรา นะครับก็ มาทุกขณะแล้วก็ความหมายที่น้ำไหลมาทุกขณะเนี่ยผมเรียนว่ายิ่งเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพชั้นในมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ โอกาสน้ำท่วมสูงก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืม
กว่าปกติสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เหตุผลก็เพราะว่าพื้นที่ที่น้ำไหลไปเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นพื้นที่โล่งมันจะมีตึกทดแทนอยู่นะครับจะมีซอกเล็กซอกน้อยเพราะน้ำก็จะดันไปแล้วก็ ภายใต้ซอกเล็กซอกน้อยดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะทำให้ระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นนะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับกรุงเทพชั้นในตอนนี้ก็ดูที่คลองลาดพร้าวว่าจะขยับขึ้นมาหรือไม่อย่างไรเพราะตอนนี้ท่อต่างๆเนี่ยนะครับขึ้นมาหมดแล้ว
อืม
มาดูทางฝากฝั่งตะวันตกนะครับบ้านผมนะครับ ตอนนี้นะครับทวีวัฒนา ทั้งเขตนะครับ หมายความว่าต้องลอยคอถึงหน้าอกแล้วทั้งเขตนะครับ
อืม
อืม
เกิดเหตุเผชิญหน้ากันระหว่างชาวบ้านนะครับ ในเขตทวีวัฒนากับนะครับกับฝั่งของชาวบ้านกระทุ่มล้มนะครับบริเวณวัดนครชื่นชุ่มนะครับที่ประตูระบายน้ำนะครับ ถึงขั้นไปยิงกันแล้วนะครับม็อบทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันอยู่นะครับทางฝั่งกระทุ่มล้มก็พยายามที่จะปิดน้ำไม่ให้ระบายลงมานะครับทางทวีวัฒนาก็อยากให้เปิด
อืม
นะครับตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็รักษาการอยู่นะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับสี่สิบห้าสิบนายนะครับก็มีสภาวะตึงเครียด บ้านผมอยู่บริเวณแถวนี้นะครับตอนนี้ก็กำลัง ในหมู่บ้านต่างๆนะครับถูกท่วมมาแล้วโอบล้อมในหมู่บ้านผมเนี่ยนะครับก็ช่วยกันแต่ดูท่าไม่ใช่ไม่น่าจะรอดได้นะครับ บีบคั้นเข้ามาทุกทางทางหน้าถนนใหญ่เนี่ยนะครับก็ เรียกว่าจ่อเข้ามาอย่าง เต็มที่มาครึ่งแล้วหมายถึงว่าถนนในเวลาท่วมเนี่ยจะท่วมทีละฝั่งทีละฝั่งวิ่งอยู่ได้เลนนะครับ
ครับ
ก็โอบล้อมมาแล้วเพราะสภาพการแบบนี้เนี่ยนะครับ ในความหมายที่ท่านนายก บอกว่าจะคลี่คลายเนี่ยนะครับ มันอาจจะหมายถึงการไม่ท่วม กรุงเทพชั้นในนะครับแต่มันจะทำให้การ จราจรการขนส่งเนี่ยนะครับ ถูกตัดในทุกทิศทุกทางนะครับแล้วก็จะ เหลือเฉพาะกรุงเทพชั้นในถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็อาจจะยังดีอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าท่วมหมดเนี่ยนะครับ หนักอย่างแน่นอนก็ต้องเฝ้าแล้วก็ติดตามดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด มาถึง ล่าสุดเนี่ยนะครับที่พูดกันมากอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือประเด็นของการ ผมใช้คำว่ากระแสเสียงนะครับกระแสเสียง ในการที่ ไม่พอใจการแก้ไขปัญหารัฐบาลเนี่ยสูงมาก ดูจาก เอ แบค โพลเนี่ยนะครับอาจจะพาดหัวว่าคนส่วนใหญ่ยังให้โอกาสนายกยิ่งลักษณ์อยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไปดูข้อมูลในเชิงรายละเอียดนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับการพาดหัวเนี่ยนะครับคน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่พอใจและยืนยันว่าไม่พอใจและยืนยันว่าได้รับความเดือดร้อนได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล ไม่เพียงพอนะครับไม่ทั่วถึง
อืม ครับ
แต่ประเด็นนี้นะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยในกระแสสื่อเนี่ยก็ดูเหมือนจะสู้กันเพราะว่าในจำนวนหลายหลายคนเนี่ยนะครับผมเป็นจำนวนหนึ่งที่ ได้ยืนยันและก็เรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ลาออกเสียตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะ ผมยืนยันว่าท่านไม่มี สมรรถนะหรือศักยภาพเพียงพอในยามสถานการณ์วิกฤตในการที่จะควบคุมสถานการณ์นะครับ เหตุผลที่ต้องยืนยันอย่างนี้เนี่ยนะครับเอาเราก็พูดเรื่องที่ของที่สปภเนี่ยนะครับที่ลอยน้ำเพ่งเป้งกันอยู่นั่นนะครับมาทวนดูได้เลยครับว่าของทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการบริหารการจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลนะครับ
ครับ
ทำไมต้องยืนยันว่าไร้ประสิทธิภาพนะครับของที่สปภเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าเป็นเรื่องการบริหารจัดการที่ยิบย่อย ถ้าเรารวมเราไปดูถึงการบริหารประเทศโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับแพไม้ไผ่เนี่ยในปลอดประสบนะครับในภาพเมื่อกี้ในปลอดประสบเป็นคนสั่งต่อมาห้าร้อย
อืม
ถามว่าตอนที่ชาวบ้านเดือดร้อนที่ขาดเรือขาดน้ำในตรอกซอกซอยต่างๆนะครับคนยุคนก็ลงพื้นที่ผมก็ลงพื้นที่ในสิ่งที่ เป็นอยู่เนี่ยประชาชนจะร้องขอเรือซื้อไปก็แพงแล้วร้องไม่ใช่เป็นของครอบครัวตัวเองนะครับเรือพายมาใช้เพื่อส่วนรวมนะครับอันนี้ก็เรียนถึงท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะมีผู้บริจาคเรือมาที่สำนักข่าวทีนิวเป็นเรือพายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิบลำ นะครับสิบลำท่านใดอยากได้นะครับก็ประสานงานมาเราจะตรวจสอบความเดือดร้อนข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับก็จะ
อืม
จัดแบ่งปันกันไปนะครับ ในทางกลับกันแบบเดียวกันนี่ครับแพเรือที่เราเห็นอยู่จอดเป็นร้อยร้อยลำส้วมลอยน้ำนะครับที่ ถูกได้รับการช่วยเหลือมา ถามว่าสปภกระจายของแบบนี้ออกไปไม่ได้ ในข้อที่หนึ่งก่อนนะครับก็ถือเป็นการล้มเหลวเป็นการไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิงนะ
ครับ
อืม
เพราะอะไรฮะคนเดือดร้อนเพียงแต่ท่าน ไม่ใช่เพียงเลยครับเพราะท่านทำอยู่แล้วรับสายแจ้งอยู่แล้วนะครับหนึ่ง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 เนี่ยกดห้าเนี่ยนะครับ แต่ของกระจายไม่ได้จะมาอ้างว่าไม่มีรถขนไม่มีไม่ได้หรอกครับถ้าท่านบอกว่าเอ้า เอกชนรายไหนนะครับมูลนิธิเจ้าใดที่มี อาสาสมัครอยู่เอ้าเร่งระดมเอาของออกไปไปแจกมีเจ้าหน้าที่รัฐคอยประสานไม่ใช่ว่าใครอมติดตามดูให้อบตอบจในพื้นที่เทศบาลตำบลต่างๆ แจ้งเข้ามาแล้วกระจายของออกไปเชื่อไหมครับสองวันก็หมด
อืม
สองวันก็หมดครับที่กองอยู่เนี่ย เพราะมีคนพร้อมจะไปกระจายเขาไม่มีของไปกระจายต้องมาซื้อมาเก็บมาแพ็คมาทำเร่งระดมคุณก็ช่วยให้เขากระจาย นี่ไม่ทำกองไว้แล้วมากองเสร็จความผิดพลาดต่อมาก็คือความผิดพลาดที่ในการประเมินว่าดอนเมืองน้ำไม่ท่วม และก็ดื้อดึง ผิดพลาดและดื้อดึงอีกนะครับเพราะกลัวเสียหน้า ไม่บริหารจัดการของพวกนี้ก่อนไม่ควรย้ายก่อนไม่ย้ายไม่ย้ายอยู่ได้น้ำทะลักมาตูม ของถึงโดนน้ำท่วมขนออกไม่ทัน
อืม
ยอมรับว่าผลออกไม่ทันมาจากอะไรครับก็ต้องยอมรับว่ามาจากการผิดพลาดในการ ประเมินสถานการณ์เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้กระแสเสียงออกไม่ออกเป็นเรื่องของการดำเนินการ
ค่ะ
ปฏิบัติการทางข่าวสารซึ่งกระทำอย่างรุนแรงและตอนนี้นะครับกระจายเรื่องข้อมูลเรื่องอำมาตย์เรื่องการทำฝนหลวงว่าทำให้น้ำท่วมเรื่องการไม่ปล่อยน้ำจากเขื่อนนะครับก็ข้อมูลเรื่องนี้ครับจะได้เอามาเปิดเผยมาดูแลต่อไปเพราะมิฉะนั้นตอนนี้กำลังจะโยนความผิดให้กับ สถาบันไปอย่างโน้นผลักดันไปอย่างโน้นผมก็เรียนแบบนี้ความจริงนะฮะประเมินรัฐบาลง่ายๆว่าไม่ว่าใครจะก่อปัญหาอย่างไรมันเหมือนประเทศชาติมียามสงครามข้าศึกศัตรูรุกรานเข้ามาคุณบริหารคุณดูแลคุณปกป้องไม่ได้นี่เป็นปัญหานี่เป็นปัญหาครับเป็นปัญหาที่
ครับ
ยังต้องเฝ้าดูว่าอีกเจ็ดวันต่อไปถ้าคลี่คลายก็ดีแต่ถ้าหากไม่คลี่คลายนะครับ มิตรสัญญีตามมาแน่นอนครับผม
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสุริยันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็พูดถึงมิกสัญญีก็เสียวๆเหมือนกันนะฮะถ้าบอกว่ายังไม่คลี่คลายแล้วน้ำกระจายตัวทั่วพื้นที่ของกรุงเทพมหานครผมว่ามันหนักหนาสาหัสแน่ครับถึงนาทีนั้นเรื่องของน้ำเรื่องของไฟเรื่องของอาหารการกินลองจินตนาการภาพดูนะครับถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมาสักเช้าหนึ่งนะครับเข้าไปขับถ่ายในห้องน้ำแล้วไม่สามารถกดชักโครกได้
อืม อืม ค่ะ
นะครับพอหันไปดูตาตุ่มน้ำข้างมือกับปรากฏสีและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นนะครับครั้นจะเดินออกไปซื้ออาหารอาหารก็หาไปทางไหนก็ไม่มี
อืม อืม
อะไรมันจะเกิดขึ้นลองจินตนาการง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมตามกันต่อนะครับเรื่องของน้ำท่วมนะครับสดทุกที่ทั่วไทยเกาะติดแล้วก็สรุปภาพรวมในแต่ละจุดมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับทีนิวเปิดประเด็นร้อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ